สวัสดีครับ ในคลิปนี้ขอทำเป็นคลิปแยกนะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับในการตรวจซ่อมเจ้าตัวแผงตั้ง พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือว่าแผงโมดูล Pure Sine Wave นะครับในฝั่งของอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ก็เข้าความมาหน่อยนะครับ ผมได้ทำการซ่อม ที พี อี นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ก็จะใช้แผงตั้งตัวนี้นะครับ ซึ่ง ที่มาที่ไปก็คือเจ้าแผงตั้งตัวนี้ระเบิดแล้วก็ช็อตนะครับ แล้วก็ ช็อตอย่างอย่างรุนแรงเลยนะครับ ตรงนี้นะผมทำความสะอาดแล้วนะครับ ไอ จี บี ที สี่ ตัวนี้ช็อตแล้วก็ระเบิดนะครับ พอระเบิดเสร็จก็เลยลามลามมาถึงเจ้าตัวแผงนี้นะครับ อันนี้คือแผงที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะจะเละแล้วก็สาหัสมากนะครับ ก็จะมีไดโอดนะครับ ไดโอดอยู่หนึ่งตัว สองตัวที่เสียนะครับ แล้วก็ เอ็ม ซี ยู เสีย capacitor ระเบิดนะครับ สองตัวนี้ระเบิดนะ แล้วก็ ไอ ซี ไอ ซี ได้นะครับ ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งสาม เอส อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ไอ ซี ห้าห้า นะครับ แล้วก็ แอล เอ็ม สามเก้าสาม เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็สายขาดลายขาดตรงนี้นะครับ ซึ่ง กว่าจะซ่อมได้นะครับ กว่าจะซ่อมได้ยากมากนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่แค่ว่าเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยน ไอ ซี ให้ครบแล้วก็อะไรก็ใช้งานได้นะครับ คราวนี้ ช่วงที่ซ่อมคราวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสี่นะครับ เวอร์ชันสี่ ตรงนี้นะ เขาเขียนมาเลยนะครับอ่าเป็น เอส พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Driver นะครับ เป็นแผงตัวนี้แหละ เป็นเวอร์ชันสี่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เขาจะเขียนเวอร์ชันสอง คราวนี้ไอ้เวอร์ชันสี่ เวอร์ชันสองนี้ต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อใครได้เจอเวอร์ชันสี่แบบผมนะ ปกติเวอร์ชันสองนะครับ เวอร์ชันสองเนี่ย เราจะเราจะเวลาเราซ่อมนี้เราจะถอด ไอ ซี ตัวนี้ออกนะครับ สองตัวนี้ถอดออกได้นะครับ พอถอดออกเสร็จแล้วเนี่ย สัญญาณพันก็จะมานะครับ ก็ก็ก็จะก็จะส่งมาตรงนี้นะครับ ให้ ไอ ซี ได้ทำงานได้ปกตินะครับ อ่าอันดับแรกก็คือ อันอันนี้อันนี้อีกเวอร์ชันหนึ่งนะ อีกเวอร์ชันหนึ่ง อันนี้เวอร์ชันสองจุดสอง เวอร์ชันสองจุดสอง เนี่ย จะไม่มีไอตัวกำเนิดความถี่ครับ ไม่มีคริสตัลตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้ใช้ไม่ได้ครับ ตรงนี้ถ้าเสียก็คือต้องทิ้งไปเลยนะครับ ใช้ ไอ ซี เบอร์ใหม่ด้วย อ่ะ โอเค ขั้นตอนในการตรวจซ่อมไอเวอร์ชันทั่วๆไปตรงนี้นะครับ ก็คือผมก็จะถอดออกอย่างนี้ ถอดอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนในรูปนี้เลยนะ จากนั้นก็จะใส่ เอ็ม ซี ยู ครับ พอใส่ เอ็ม ซี ยู เสร็จเราก็จะมาเช็คที่ขา สิบสี่ กับขา สิบสอง สัญญาณก็จะออกปกติครับ อ่า ปกตินะ จากนั้นครับ จากนั้นผมก็จะใส่ไดอ่า ใส่ไดเข้าไปแบบนี้นะ พอใส่ไดเข้าไปเสร็จ ก็จะก็จะมี output ออกด้านนี้ปกตินะครับ แล้วก็มาเสียบแผงตั้งตรงนี้ปกติ อันนี้คือเป็นเวอร์ชันปกตินะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นเวอร์ชันสี่ครับ ถ้าลอย ถ้าลอยไอ้เจ้าตัวนี้ออก แอล เอ็ม ออก ลอยสองตัวนี้ออก ไอ ซี สองตัวนี้จะไม่ทำงานครับ อ่า จะไม่ทำงานนะ คราวนี้ แอล เอ็ม ตัวนี้ครับ แอล เอ็ม ตัวนี้ แอล เอ็ม สามเก้าสาม ตัวนี้มา control ไอ ซี ด้านนี้นะครับ แล้วก็ ไอ ซี ตองห้า ตัวนี้นะครับ มา control ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ถ้าลอยตัวนี้ออกนะครับ ถ้าลอยตัวนี้ออก ตัวนี้จะไม่ทำงาน แล้วก็ถ้าตัวนี้เสีย ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานครับ อ่า ตัวนี้ลอยออกได้ ไอ ซี ตัวนี้ลอยออกได้ แล้วก็ตัวนี้ทำงานได้ แต่ถ้าตัวนี้ลอยออกนะครับ ผมลองลอยออกนะ ไอ ซี ตัวนี้จะไม่ทำงาน ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อ่า ผมก็ทำตามปกติ ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ อ่ะ แต่ตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เรามาดู ดูกันก่อน ดูตัวที่เป็นผลลัพธ์ก่อนนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมติดตั้งแผงนี้เข้าไปนะ อ่ะ เปิดนะครับ เจ้าตัว tester board นี้ ถ้าเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเรามา test อย่างนี้ ถ้าไฟสี่ดวงตัวนี้ติดนะครับ แอล อี ดี สี่ดวงตัวนี้ติด ถือว่าทำงานได้ปกติ แผงตั้งตัวนี้ทำงานได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ดูตัวที่ผมยังไม่ได้ซ่อมบ้างนะครับ ตัวที่ผมยังไม่ได้ซ่อมบ้าง เหมือนกันหมดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกัน เหมือนกันหมดนะ แต่ว่าตัวต้านทานต่อไม่เหมือนกันวงจร อ่ะ วงจรการวางวงจรจะ จะไม่เหมือนกัน มีขาดขาดกันเกินนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับ ก็เลยว่า ก็เลยงงว่าเวอร์ชันสอง เวอร์ชัน เวอร์ชันสี่ เวอร์ชันสอง ยังไงมันก็ต้องมีอะไรที่ต่างกัน ไม่งั้นเขาคงไม่เขียนเวอร์ชันมานะครับ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ติดตั้งเข้าไป ปั๊บ นะครับ พอติดตั้งเข้าไปเสร็จแล้ว จะติดอยู่สองดวง สองดวงนี้ไม่ติด หมายความว่าไดเสียไหม ไดไม่ได้เสีย ไดไม่ได้เสียนะครับ เพราะว่าผมทำการตรวจซ่อมจนแน่ใจแล้ว จนรู้ว่า อ่า เขาทำงานไม่ได้ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ เวอร์ชันนี้นะ ตรงนี้นะ อันนี้ปกติ ถ้าเราลอยสองตัวนี้ออก ก็ทำงานได้ปกติครับ จะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเป็นเวอร์ชันทั่วๆไปนะครับ เวอร์ชันสองนะครับ คราวนี้ตัวที่เสียครับ คราวนี้ให้เรามาดูดูเอกสารก่อนนะครับ ให้มาดูเอกสารนะ เอกสารนะครับ อันนี้เป็น ไอ ซี ไอ ซี ได ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งสาม เอส นะครับ ไอ ซี ไดนะ ไดตัวนี้นะครับ ให้เรามาดูขาที่ สิบสาม ขาที่ สิบสาม นะครับ ขา สิบสาม เป็นขา shutdown นะครับ เป็นขา shutdown ถ้าขานี้มีแรงดันขึ้นมานะครับ มีแรงดันขึ้นมา สองโวลต์ สามโวลต์เนี่ย ไอ ซี จะไม่ทำงานครับ อ่า ซึ่ง สอง ตัวนี้ขา สิบสาม นี่ตัวหนึ่งจะต่อกับ ไอ ซี ตองห้า ตัวหนึ่งจะต่อกับ แอล เอ็ม สามเก้าสาม อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูครับ ตัวนี้นะ ลองดูนะครับ ไอ ซี ด้านนี้ทำงานได้ปกติขา สิบสาม นะ สิบสาม ก็คือนับนับจากตัวนี้มานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะคือขานี้ครับคือขานี้ขานี้ได้ ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็คือตัวนี้เขาทำงานได้ปกติเอาพุตออกขาที่หนึ่ง กับขาสุดท้ายตรงนี้นะครับอ่าขานี้นะ เอาพุตจะออกขาที่แปดนะครับ อันนี้อ่าขาที่หนึ่งขาที่หนึ่งกับขาที่แปดนะขาที่หนึ่งกับขาที่แปดของตรงนี้อ่าอันนี้มีทั้งหมดสิบหกขานะแต่ผมนับจากสิบหก สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสามอ่าสิบสามคือตัวนี้นะครับ อันนี้ ไอ ซี ตัวนี้ทำงานปกติ ดูตัวนี้ครับตัวนี้ สัญญาณไม่ออกสัญญาณเข้าไหม สัญญาณจะเข้าขาที่สิบสองคือขานี้นะครับขานี้นะได้ สองจุดสี่ นะปกติอันนี้ก็ สองจุดสี่ ขาสิบสองตัวนี้นะครับอ่าสิบสองกับสิบสี่นะอ่าปกตินะ ตัวนึงจะเป็น สองจุดสาม ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ตัวนี้ สองจุดสี่ นะครับ คราวนี้ดูขาสิบสามครับ ขาสิบสามของ ไอ ซี ตัวนี้ ก็คือขานี้ ขานี้มีแรงดันขึ้นมาอยู่ สามจุดเจ็ด โวลต์แสดงว่าเขาได้รับสัญญาณเข้ามาบอกว่าให้ให้ทำการ shutdown ตัวไหน shutdown ตัวนี้ครับ ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้ก็คือ ไอ ซี ตองห้าเป็นตัวคุมอยู่ตัวนี้นะ ไอ ซี แอล เอ็ม ตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ คราวนี้ผมจะเอาตัวนี้ออกนะจะเอาตัวนี้ออกดึงออกเลยดึงออกเลยนะครับตอนนี้ ไอ ซี ตองห้านี้เสียนะครับ ไอ ซี ตองห้าเสียนะ อ่าเดี๋ยวผมจะดึงออกเลยนะ อาจจะไม่หยุดกล้องนะเอาประมาณอย่างนี้เลยนะเอาดึงออกในบอร์ดนี้เลยนะครับ เอาให้เห็นเลยนะ <coughs> อ่ะโอเค ผมสกิดออกแบบนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดตัวนี้หน่อยอาจจะช็อตกันนะครับ อ่ะเอาออกแล้วนะ พอออกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะลองดูครับคราวนี้เปิดไฟเข้ามา เนี่ยครับ ทำงานได้ทั้งหมดนะ ขาสิบสามครับขาสิบสามจะไม่มีแรงดันเข้ามาแล้วตรงนี้เป็นศูนย์โวลต์นะครับเป็นขา shutdown นะเข้ามาจาก ไอ ซี ตัวนี้นะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ อ่าก็ตรวจสอบดูหน่อย สมมุติว่าเปลี่ยนไดเข้าไปแล้วนี่ยังใช้ไม่ได้นะครับ เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้แล้วอาจจะเสียครับ ไอ ซี ตัวนี้อาจจะซื้อมาแล้วก็เสีย ไอ ซี นี้ซื้อมาแล้วก็เสีย หรือไดตัวนี้เสียก็เลยทำให้เราหลงทาง เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบนะครับหนึ่งว่า หนึ่งตรวจสอบ เอ็ม ซี ยู ก่อนขาสิบ ขาสิบสองมีสัญญาณมาไหมขาสิบสี่มีสัญญาณมาไหมจากนั้นเปลี่ยนไดอ่ะเปลี่ยนไดก็ไปเสร็จยังทำงานไม่ได้ ลองเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเปลี่ยนตัวนี้ยังไม่ได้หรือยังไม่ได้อีกก็ลองดูขาสิบสามด้วยลองเช็คขาสิบสามว่ามีแรงดันไหมนะครับอ่า ตัวนี้ถ้าลอยไดตัวนี้ออกถ้าลอยถ้าลอยตัวนี้ออกตัวนี้ทำงานได้แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันเวอร์ชันสี่ตัวนี้ลอยตัวนี้ออกไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น เราจะรู้ได้ว่าตัวนี้เสียไม่เสียถ้าถ้าสองตัวนี้เสียนะครับเขาจะส่งแรงดันมาที่ขาสิบสามแต่ละตัวนะครับอ่าเราอาจจะ เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับเปลี่ยนไปพร้อมกันแล้วก็ให้เรียบร้อยเลยนะครับพอดีว่าผมเคยทำไอ้บอร์ดเนี้ยผมเคยทำก็คือผมลอยตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก็ทำงานได้ปกติแต่ทำไม่ได้ครับทำเองก็ทำไม่ได้ก็ ก็เลยลอง ลองมาตรวจสอบว่าขาเนี่ยแต่ละขาเขาทำหน้าที่อะไรบ้างก็เลยมารู้ว่าอ่าโอเคขาสิบสามเนี่ยขา shutdown นะครับเขามีแรงเข้ามาก็เลยทำให้ตัวนี้หยุดการทำงานนะครับ อ่ะคราวนี้ ดูเอกสารนะครับเอกสารนิดนึงนะสำหรับคนที่เจอ เจอแบบนี้นะครับขาสิบสามนะขาสิบสามนะครับ ขาสิบสองขาสิบสองเป็นแรงดันเข้านะครับเป็น input นะขาสิบสองขาสิบสี่ขาหนึ่งกับขาแปดเป็น output นะครับดูรูปตรงนี้นะครับรูปตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับสิบสอง สิบสี่นะอธิบายได้ชัดเจนนะครับส่วนขาสิบสามตัวนี้คือขาสิบสามขาสิบสามเขาจะต่อกับ ไอ ซี ตองห้าขานี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณขานี้ครับอ่าขานี้นะ แล้วก็ขาสิบสามตัวนี้ต่อกับ แอล เอ็ม สามเก้าสามน่าจะอยู่ประมาณขานี้นะครับ ถ้าสองตัวนี้เสียจะส่งแรงดันตัวนี้ออกมาให้ตัวนี้ shutdown นะครับ อ่ะโอเคนะครับลองตรวจสอบดูนะครับ